วันพยาบาลพี่เลี้ยง Nurse Preceptor Day ฝ่ายการพยาบาล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย สามสิบ เมษายน ในแต่ละปีมีพยาบาลใหม่ที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาเป็นจำนวนมาก และต้องเข้ามาทำงานในโรงพยาบาลระดับใหญ่ที่มีคนไข้อาการซับซ้อน ซึ่งการจะทำให้พยาบาลจบใหม่เหล่านี้ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดี ต้องอาศัยผู้ที่คอยช่วยเหลือ ดูแล ประคับประคองในการทำงาน นั่นก็คือพยาบาลพี่เลี้ยง
ระบบพี่เลี้ยงนะคะอยู่คู่กับวิชาชีพการพยาบาลมาตลอดนะคะ ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็เช่นกันนะคะ เราจะมีระบบพี่เลี้ยงนะคะ ตั้งแต่สมัยเริ่มก่อตั้งฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกมาจนปัจจุบันนะคะ เพราะว่าพยาบาลเป็นศาสตร์แห่งการปฏิบัตินะคะ ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลปะทางการพยาบาล นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องที่จบใหม่นะคะ หรือว่าพยาบาลที่ย้ายหน่วยงานมาทำงานในหน่วยงานใหม่นะคะ พี่เลี้ยงจะมีบทบาทหน้าที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการสอนงานนะคะ ให้กับน้องๆเหล่านี้นะคะ ได้ปฏิบัติงานได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็คอยติดตามประเมินผลเป็นระยะระยะนะคะ ที่สำคัญนะคะ บทบาทที่สำคัญของพยาบาลพี่เลี้ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือประคับประคองนะคะ ให้น้องๆเหล่านี้ก้าวผ่านความกังวลใจนะคะ ในการปรับตัวเข้ากับที่ทำงานใหม่นะคะ รวมทั้งมีทัศนคติที่ดีกับวิชาชีพ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้วก็อยากให้กำลังใจนะคะ ให้กับพยาบาลพี่เลี้ยง
ในฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย พยาบาลพี่เลี้ยงถือว่าเป็นกลุ่มน้องที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นกลุ่มที่จะช่วยสร้างน้องพยาบาลใหม่ เป็นพยาบาลที่เก่งดีและมีสุข ให้เป็นพยาบาลที่มีคุณภาพเกิดขึ้นมา นับว่าพยาบาลพี่เลี้ยงเป็นบุคคลสำคัญในการที่จะปลูกฝังและก็พัฒนาพยาบาล ให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตค่ะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนคณาจารย์นะคะ ที่มาพูดถึงระบบ Preceptorship นี้ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ทั้งฝ่ายการแล้วก็ขอบคุณตัว Preceptor ทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆ พยาบาลพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะ พวกเรานะคะอาจารย์แล้วก็สถาบันนะคะเล็งเห็นถึงความเสียสละความทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีระบบพยาบาลพี่เลี้ยงหรือ Preceptorship นี้ต่อไปนะคะ เพราะว่าน้องๆ พยาบาลนักศึกษานะคะ ที่จะจบใหม่ในวันข้างหน้าก็จะกลายมาเป็น Preceptor ในวันหน้าเหมือนกันค่ะ
ก็จากการที่ได้ขึ้นฝึกนะคะ รู้สึกได้ว่าถ้าไม่มีพี่พยาบาลพี่เลี้ยงคอยช่วยไกด์อะค่ะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าทำงานบนวอร์ดแบบงงๆอะค่ะ แล้วพี่ก็ใจกับเรามากเลยค่ะ คือพี่กล้าที่จะให้เราอะทำงานต่างๆบนวอร์ดเพื่อที่จะให้เราเหมือนพัฒนาตัวเองอะค่ะ พี่เขาก็เหมือนไม่ได้สอนแค่งานของการพยาบาลค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับทั้งเรื่องเกี่ยวกับการ support จิตใจ ว่าเวลาเราเจอปัญหาเราควรจะทำยังไง ปัญหาต่างๆที่เจอจะเจอเป็นแนวไหนบ้าง จะแก้ปัญหายังไง รวมถึงการแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตต่างๆด้วยค่ะ
พอเราปรับบทบาทมาเป็นตัวพยาบาลวิชาชีพอย่างเต็มที่อะการทำงานช่วงแรกจะค่อนข้างที่แบบกังวลมากบวกกับ กลัวความเกิดความผิดพลาดจากการทำงานค่ะที่แบบค่อนข้างเยอะเลยแบบไม่กล้าทำอะไรเองตอนแรกนะคะก็มีพี่พยาบาลพี่เลี้ยงมาคอยช่วยดูแลมาคอยช่วยแบบปกป้องเรามาคอยช่วยแบบบรีฟงานเรารวบรวมงานเราอะค่ะก็ขอบคุณพี่มากค่ะที่คอยช่วยดูแลเอาใจใส่หนูเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาสิ่งสำคัญที่ทำให้เราสามารถทำการพยาบาลได้อย่างมีมาตรฐานนะคะ ก็คือการที่มีพี่เลี้ยงอะค่ะคอยให้คำแนะนำคอยสอน คอยติดตาม แล้วก็คอยประเมินเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ ประเมินทั้งการทำงาน ประเมินทั้งสภาพจิตใจเราว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสามารถทำงานได้ขนาดไหนแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะขอขอบคุณพี่เลี้ยงมากเลยนะคะ ที่คอยดูแลนะคะ คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาคอยให้กำลังใจเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้ก็คือทำงานมา สาม ปีและซึ่งสถานการณ์บางอย่างก็คือเกิดความตึงเครียดก็ทำให้แบบสภาพจิตใจเราบางทีก็คือดูอ่อนล้าดูเหนื่อยอะค่ะกลับมาจากที่ทำงานอะไรเงี้ยหันกลับไปก็คือเจอพี่เลี้ยงของเราที่คอยให้คำแนะนำหรือว่าตัวช่วยที่แก้ไขสถานการณ์นั้นนะคะให้ผ่านพ้นไปได้อย่างด้วยดีอะค่ะก็สามารถกลับเข้ามาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็ขอบคุณพยาบาลพี่เลี้ยงที่น่ารักของหนูเลยนะคะที่เป็นทั้งเพื่อนพี่แล้วก็คนที่เข้าใจความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดที่ผ่านมานะคะมันทำให้ปรับทัศนคติในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้ขึ้นมาฝึกในปี สี่ ครั้งนี้ค่ะ พี่ก็เลยเปิดโอกาสให้ได้ทำงานที่มีความ specific เพิ่มมากขึ้นค่ะ เช่นการดูแลผู้รับบริการที่ on เครื่อง ventilator การดูแลผู้รับบริการที่มีสายระบาย อี วี ดี แบบนี้ค่ะทำให้ตัวเองเริ่มเป็นพยาบาลเพิ่มมากขึ้นค่ะ รู้สึกประทับใจพี่ๆพยาบาลทุกคนมากเลยค่ะ ว่าพี่เขาเก่งมาก แล้วก็มีความเป็น professional มากเลยค่ะ พอโตไปจบเป็นพยาบาลเนี่ยค่ะ ก็อยากจะเก่งได้เหมือนพี่เหมือนกันค่ะ
พี่เลี้ยงอะค่ะจะเป็นคนที่คอยปรับประสบการณ์เราอะค่ะ คอยสอนคอยดูแลตั้งแต่ถ้าเกิดคนไข้เป็นแบบนี้นะคะ จะต้องดูแลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อาการอย่างนี้เราจะต้องรายงานหมออะค่ะ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าพี่เลี้ยงเราอะค่ะ มีประสบการณ์รวมถึงมีความรู้อะค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ อย่างนี้แหละ พยาบาลแบบนี้แหละค่ะ ควรจะเป็นต้นแบบเอ่อของเราในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนอะค่ะ แค่ไลน์ไปบอกอะค่ะ พี่เลี้ยงก็จะมีคำปรึกษาดีๆ แล้วก็มีกำลังใจดีๆให้อะค่ะ ก็คือรักพี่เลี้ยงนะคะ
จากประสบการณ์ของพยาบาลพี่เลี้ยงที่ถูกถ่ายทอดเป็นองค์ความรู้สู่หลากหลายความสำเร็จของพยาบาลรุ่นน้อง
มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ ที่เราสามารถมาทำบทบาทเป็นพี่เลี้ยงให้กับพยาบาลจบใหม่ได้นะคะสำหรับวอร์ดเรานะคะ ซึ่งเป็นวอร์ดที่รับคนไข้มารับยาเคมีบำบัดเป็นยาที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ความรู้น้องอย่างระมัดระวังและถูกต้องนะคะ เพื่อให้น้องสามารถปฏิบัติงาน และดูแลคนไข้ได้อย่างปลอดภัยตั้งแต่วันแรกค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาสอนน้องถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาต่างๆแล้วก็ภาระหน้าที่ที่มากขึ้นแต่เราก็อยากจะสอนน้องคือเริ่มจากที่ทำงานแทบจะไม่เป็นแทบทุกอย่างเราก็สอนทุกอย่างกับน้องๆจนน้องจากที่ทำอะไรไม่เป็นเลยจากตอนนี้น้องเก่งมากเราก็รู้สึกว่ายิ่งภูมิใจค่ะ
นอกเหนือจากหน้าที่ที่ช่วยเพิ่มศักยภาพ สร้างมาตรฐานของงานพยาบาลให้มีมากขึ้นแล้ว บุคลากรที่อาจเรียกได้ว่าทำงานเกินความรับผิดชอบของตนเอง ยังมีความทุ่มเทและใส่ใจ เพื่อให้น้องๆพยาบาลใหม่ได้เป็นพยาบาลที่ดีที่สุด และนี่คือสิ่งที่พวกเขาอยากฝากบอกถึงพยาบาลพี่เลี้ยงทุกๆคน ฝ่ายการพยาบาล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย